ตำนานสักยันต์และเครื่องรางของขลัง พลังศรัทธาผสานพุทธคุณจากอดีตถึงปัจจุบัน บทนำตำนานที่สลักบนผิวเนื้อ ครั้งอดีตการนับเนื่องย้อนไปก่อนพุทธศักราชยังมีความเชื่อในพลังเร้นลับของธรรมชาติที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นฤๅษีผู้ทรงฌานในป่าหิมพานต์ได้ค้นพบวิชาอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถใช้ป้องกันภัยเรียกโชคลาภและเสริมบารมีพวกเขาจารึกอักขระลงบนผืนผ้าไม้แผ่นโลหะและที่สุดคือผิวหนังของผู้ศรัทธาการสักจึงไม่ได้เป็นเพียงการวาดภาพหากคือการผูกคำภาวนาไว้กับเลือดเนื้อและจิตใจ ยุคต้น วิถีเวทกับพุทธกำเนิด ก่อนพุทธศักราช0พุทธศักราช300 ก่อนพระพุทธศาสนาจะเข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิประชาชนที่นี่เคารพพลังธรรมชาติและสื่อสารกับวิญญาณผ่านฤๅษีหมอผีและพิธีกรรมมีการสร้างยันต์จากอักษรโบราณเช่นพราหมณ์สัญลักษณ์อักษรพราหมี โดยนำจานลงบนผืนผ้าสวมใส่หรือห่อพกไว้ใกล้ตัวถือเป็นเครื่องแสดงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีฤทธิ์แฝงอยู่ ช่วงประมาณพุทธศักราช 100300 เมื่อศาสนาพุทธนิกายมหายานเริ่มเข้ามาในดินแดนนี้ผ่านพ่อค้าชาวอินเดียการสักยันต์ก็เริ่มผสานเข้ากับคำภาวนาพุทธและกลายเป็นการสักที่มีบทคาถาบาลีเช่น อิติปิโสภควาเพื่อปลุกพลังพุทธคุณในรูปอักขระ ยุคขอม แหล่งต้นกำเนิดศิลปยันต์ พุทธศักราช 500 1000 เมื่ออาณาจักรขอมเรืองอำนาจในเขตลุ่มแม่น้ำโขงยันต์และคาถาได้รับการพัฒนาอย่างเป็นระบบโดยใช้อักษรขอมผสมผสานความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูและพุทธเข้าด้วยกันผู้ที่รับการสักหรือครอบครองวัตถุมงคลเช่นตะกรุดเส้นสายสิญจน์ผ้ายันมักจะเป็นนักรบนักพรตหรือขุนนางผู้ใกล้ชิดกษัตริย์ ยันในยุคนี้ไม่เพียงมีไว้ป้องกันอาวุธหากยังใช้เป็นตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลประจำทัพและเพื่อพิธีกรรมเรียกพลังจากเทพเช่นยันตรีนิสิงเหยันมหาอุดยันพระเจ้าห้าพระองค์ ยุคสุโขทัยอยุธยา รอยสักในสงครามและวรรณกรรมพุทธศักราช 1800 2310 ในยุคสุโขทัยพุทธศักราช 1800 2000 ยันเริ่มจารึกลงในสมุดไทยและถูกถ่ายทอดในรูปแบบเลขยันต์โดยพระสงฆ์และครูบาอาจารย์ผู้อาวุโสมีการจัดทำยันต์ประจำบุคคลให้กับนักรบและมีการสักยันต์ลงบนตัวเพื่อป้องกันดาบปืนหรือผีสาง ยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นยุครุ่งเรืองของการสักยันต์โดยเฉพาะในกลุ่มนักรบและพ่อค้ายันต์เก้ายอดถือเป็นยันต์ที่มีคงกระพันชาตรีสูงสุดนิยมสักไว้ที่ต้นคอหรือแผ่นหลังและมีข้อห้ามต้องปฏิบัติตามเช่นห้ามด่าบุพการีห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์ วรรณกรรมเรื่องขุนช้างขุนแผนได้สะท้อนการใช้ยันต์อย่างชัดเจนโดยขุนไกรพ่อของขุนแผนถูกกล่าวว่าไม่สามารถถูกประหารด้วยดาบได้เพราะมียันต์คงกระพันรอบตัวและขุนแผนเองก็มียันต์มากมายเช่นยันพญาหงส์ยันมหาเสและยันกำบัง ยุคพระเกศอาจารย์พุทธศักราช 2400 2500 เศร้าพลังศรัทธาในคราบธรรม หลังการล่มสลายของอยุธยาและก่อนยุคสงครามโลกพระเกศอาจารย์จำนวนมากได้ฟื้นฟูวิชาไสยศาสตร์และพุทธคุณผ่านการสักยันต์และปลุกเสกของขลังเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าผู้เชี่ยวชาญการสักน้ำมัน หลวงปู่ทองวัดราชโยธามีชื่อเสียงเรื่องยันต์มหาอุด วัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงศูนย์รวมของครูหมอและวิชาสายใต้ พิธีกรรมที่นิยมในยุคนี้เช่น พิธีสักน้ำมันใช้สักด้วยน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าเสริมเมตตาและหนังเหนียว พิธีกินเหนียวรับประทานอาหารปลุกเสกในวันเสาร์ห้าเพื่อความคงกระพัน การเชิญครูหมอในพิธีเชิญครูบาอาจารย์และดวงวิญญาณเข้าร่วมพิธีกรรม ประเภทของยันยอดนิยม 1. ยันเก้ายอด อันนี้เรียกว่าเป็นยันเบอร์หนึ่งของความคงกระพันเลยครับคนโบราณโดยเฉพาะนักรบจะนิยมสักยันนี้ที่ท้ายทอยเพราะเชื่อว่าจะทำให้ฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออกคล้ายๆว่าหนังเหนียวเลยใครที่ต้องเจออันตรายบ่อยๆก็จะนิยมสักอันนี้ 2. ยันโภคทรัพย์ ใครที่เน้นเรื่องการเงินการค้าขายต้องยันนี้เลยครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าโภคทรัพย์คือช่วยเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าทำให้กิจการคล่องตัวคนทำมาค้าขายหรือเจ้าของร้านบูติกหลายคนยังนิยมขอไว้บูชาที่บ้านด้วย 3. ยันพญาหนุมาน อันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการพลังใจหรือความกล้าครับเพราะหนุมานเป็นวานรที่เก่งกล้าหาญไม่กลัวใครยันนี้จะช่วยให้เราไม่กลัวอุปสรรคมีแรงฮึดต่อสู้และยังมีเมตตาหานิยมด้วยใครต้องใช้คำพูดบ่อยๆเช่นนักเจรจานักแสดงก็เหมาะเลย 4. ยันต์พุทธซ้อน หรือยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ อันนี้เป็นยันต์ที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์และสูงสุดเลยครับ เขาว่ากันว่ายันต์นี้รวมพลังพุทธคุณไว้ครบถ้วนทั้งเมตตาป้องกันภัยเสริมบารมีใครมีไว้ก็เปรียบเสมือนมีพระคุ้มครองรอบตัวเลย เรียกได้ว่าเป็นยันต์ครอบจักรวาล 5. ยันต์หนุนดวง ชื่อก็ตรงตัวเลยครับ หนุนดวง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้ไม่ดีเจอแต่เรื่องติดขัดเขาจะนิยมยันนี้ไว้เสริมดวงชะตาบางแบบจะมี5แถวแต่ละแถวก็จะสื่อถึงเรื่องต่างๆ เช่นเมตตาโชคลาภความสำเร็จราศีและเสน่ห์ครบเลย เครื่องรางของขลัง พลังเร้นลับที่พกพาได้ นอกจากยันต์บนร่างกายยังมีเครื่องรางที่ผ่านการปลุกเสกเช่น ตะกรุดโลหะม้วนมีคาถาด้านใน ผ้ายันต์ผ้าที่เขียนยันไว้นำไปติดบ้านหรือพกพา มักกะลีผลรูปสตรีจากผลไม้ในตำนานเชื่อว่าช่วยเรื่องค้าขายความรัก ความเชื่อร่วมสมัย พุทธศักราช 2500 ปัจจุบัน แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงไปตามวิทยาการและเทคโนโลยีความเชื่อเรื่องยันต์และของขลังยังคงอยู่เช่นที่จังหวัดพัทลุงยังคงมีครูหมอสักยันต์พิธีกรรมโบราณและตลาดวัตถุมงคลที่ยังเติบโตไม่เสื่อมคลายความศรัทธายังคงดำรงอยู่ไม่ใช่แค่เพราะพลังเวทหากแต่คือการยึดเหนี่ยวทางใจในโลกที่ไม่แน่นอน บทสรุปของตำนาน สักยันต์ไม่ใช่แค่รอยสักบนผิวเนื้อแต่คือการจารึกคำภาวนาคำอธิษฐานและแรงศรัทธาอันลึกล้ำเป็นมรดกทางจิตวิญญาณที่ผสานทั้งไสยเวทและพุทธธรรมตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ผ่านยุคพระเจ้าแผ่นดินจนถึงยุคสมาร์ทโฟนมนุษย์ยังคงแสวงหาความปลอดภัยความเมตตาและโชคลาภผ่านเส้นหมึกที่ไม่อาจลบได้จากจิตใจ